สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอ แม่หมอกลับสวัสดีนะคะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ เงินบาปในสายตาของสิ่งที่มองไม่เห็น มีคุณและโทษอย่างไรกับมนุษย์นะคะ เงินบาปในสายตาของ จิตวิญญาณหรือวิญญาณนะคะที่มองไม่เห็นนะคะมีคุณและโทษอย่างไรกับมนุษย์ ท่านอยากบอกกล่าวอะไรก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานก่อนนะคะว่าพลังงานนะคะเกี่ยวข้องผูกพันกับอะไรบ้างนะคะ อันนี้ไม่มีเน้นบอกใครนะคะแต่จะเป็นสื่อของสิ่งที่มองไม่เห็นอยากจะบอกแล้วก็เตือนในเงินที่เราได้มาในทางที่ไม่ถูกต้องหรือเบียดเบียนคนอื่นนะคะซึ่งแม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าหัวข้อนี้จะถูกเปิดเผยความลับสวรรค์อย่างไรบ้างเรามาดูซิ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ หัวใจนางฟ้า ความเจ้าเล่ห์ สายรุ้งความทุกข์โอ้โห พลังงาน คำพูด ความนิ่งวุ่นวาย คู่ครอง คิดพิจารณาไต่ตอง การส่องการยึดมั่นถือมั่นการติดกับ การทำผิดศีล การเอาชนะ การอยากมีอยากได้ว้าว พลังงานโดยรอบรวมเลยนะคะเป็นพลังงานโดยรอบรวมนะคะสิ่งที่ ตามหัวข้อนะคะเป็นพลังงานที่โอ้โห ความเจ้าเล่ห์ ความอยากสุขสบาย ความรักความวุ่นวาย ความอยู่นิ่งไม่ได้ความยึดมั่นถือมั่นการเปรียบเทียบการแย่งชิงการได้มาการทำผิดศีลธรรมการที่คิดทุกวิธีทางด้วยความเจ้าเล่ห์ด้วยการเอาชนะด้วยการอยากมีอยากได้ ด้วยการที่ไม่สนว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรสิ่งนี้จะทำให้ใครทุกข์นี่คือพลังงานที่แม่หมอเปิดไพ่ รวมมาว่าตามหัวข้อมีส่วนเกี่ยวข้องแบบไหนนะคะเป็นพลังงานที่เหมือนมนุษย์ ที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ มีรักโลภโกรธหลง มีอยากได้อยากมี มีการแข่งขัน มีการทำผิดศีลธรรม มีการคิดวางแผนกลั่นแกล้งทำร้ายให้ร้ายว่าร้าย นี่คือเป็นพลังงานของความเจ้าเล่ห์ เป็นพลังงานของทำทุกวิถีทางที่จะให้ตัวเองอยู่สุขสบาย ทำทุกวิธีทางที่จะใครทุกข์ก็ช่างฉันขอสุขอย่างเดียว นี่คือพลังงานของเหล่าเทวดาหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ จะมาบอกเราในวันนี้เรื่องเงินที่ได้มานะคะ เงินบาปในสายตาของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ มีคุณและโทษอย่างไรกับมนุษย์เราท่านจะมาเปิดเผยหรือบอกหรือตักเตือนอะไรในหัวข้อนี้นะคะ มาค่ะแม่หมอจะเข้าตามหัวข้อเลยนะคะ เพื่อนๆ แม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าท่านจะชี้แนะบอกกล่าวอย่างไรเรานะคะ ขอดูเข้าหัวข้อเลยนะคะ ขอถามเลยนะคะ หัวข้อนี้ สมาธิ โชคลาภ ธโน โอ้โห วิงบอลสีดาบ โอ้โห พลังงาน เงินที่ได้มา เงินบาป ในสายตาสิ่งที่มองไม่เห็น มีคุณและโทษอย่างไรกับมนุษย์นะคะ แม่หมอต้องปิดแบบนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ไม่สงบสุขค่ะ เข้าถึงสัจธรรมไม่ได้ค่ะ เงินนั้นถ้าได้มาในช่องทางของการหลอกให้รัก หลอกให้เสน่หา หลอกลวงด้วยความรัก เงินถ้าได้มาจากการหลอกลวงด้วยความรักด้วยเสน่หา คือไปหลอกเอาเขา ไปหลอกเอาเงินเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำวิธีไหนก็ช่าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างเป็นอาชีพแบบไหนหรือเป็นอะไร แต่ถ้าคุณไปหลอกให้บุคคลท่านนั้นรักหลงคุณแล้ว คุณทุ่มเทเงินให้เขาหมด หรือเขาทุ่มเทให้เงินให้หมดอย่างเงี้ยนะคะ นี่ล่ะค่ะ จะทำให้คุณติดขัดเรื่องการเงินนะคะ เงินตัวนี้ถ้าคุณได้มานะคะ จะเป็นเงินที่สร้างความทุกข์ให้กับบุคคลที่เขาให้คุณมา หรือเงินเนี้ยนะคะ จะเป็นเงินที่ไปหลอกลวงเขามาด้วยความเสน่หา แล้วก็คนในครอบครัวสมบัติแย่งชิงกัน แต่งงานอยู่กินกันแต่มาผิดใจกัน เพราะคนในครอบครัวเพราะสมบัติแย่งชิงเรื่องเงินทอง เงินทองไม่เข้าใครออกใคร คนในครอบครัวผิดใจกัน ญาติพี่น้องผิดใจกัน ตัวนี้นะคะ ที่สิ่งที่มองไม่เห็นอยากจะบอกว่า จะไม่มีความรักความเมตตาในครอบครัวค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คนในครอบครัวนะคะ เห็นวัตถุภายนอกหรือเอาเงินหลอกเอาเงินของคุณพ่อคุณแม่หลอกเอาเงินของคนในครอบครัวค่ะ ไปใช้ในทางที่ผิด ไปดื่มไปกินไปเที่ยว ไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรม อันนี้คุณจะไม่มีโชคลาภคุณจะไม่มีโชคลาภในการโชคแบบฟุกๆโชคแบบมีผู้อุปถัมภ์โชคแบบที่เข้ามาแบบยามที่คุณตกยากลำบาก จะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ นี่คือเงินที่ได้มาจากทางด้านนี้นะคะ ส่วนเงินที่ได้มาทางด้าน หว่านล้อมพูดคุย ใช้วาจา ใช้ความเจ้าเล่ห์ใช้ความสติปัญญา ความมีสติปัญญาของบุคคลนั้นๆ ไปหลอกคนที่เขาเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจมีเมตตา จิตใจที่อ่อนหวาน จิตใจที่ชอบช่วยเหลือ คนที่ชอบช่วยเหลือมักจะเจอกลโกงของคนที่ใช้วาจาใช้การกระทำหว่านล้อมในทางด้านบุญกุศล แล้วคุณก็จะเสียผลประโยชน์ตัวนี้ แล้วคุณก็จะหลงกลตัวนี้ บาปตัวนี้นะคะ จะทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณจะเข้าไม่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ คุณจะเข้าไม่ถึงธรรมะค่ะ ต่อให้คุณอยากกลับตัวกลับใจนะคะ อยากกลับตัวกลับใจ อยากจะลืมบางทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าไม่มีนะคะ จะดีมากๆ เพราะตัวนี้จะเป็นเวรกรรมที่ยามใดที่คุณอยากกลับตัวกลับใจ เหมือนมีมารตัวนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณง่าย ๆนะคะ เขาไม่ยอมปล่อยง่าย ๆ ไม่ยอมปล่อยให้คุณไปหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากความทุกข์เขาจะไม่ยอม เพราะฉะนั้นเป็นกรรมที่น่ากลัวมากตัวนี้นะคะ แล้วกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นกรรมของ8ดาบ8ดาบนี่คือการที่รู้ทั้งรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดี แต่ก็ทำเพื่อชีวิตอยู่รอดทำเพื่ออยากให้มีไม่อยากลำบาก ส่วนมากปัจจัยที่เกิดขึ้นที่เหล่าวิญญาณที่มองเห็นที่มนุษย์เราทำเพื่อความอยู่รอดทำเพื่อครอบครัว บอกทำเพื่อความอยู่รอดทำเพื่อครอบครัวทำเพื่ออนาคตจะได้ไม่แก่เฒ่า แต่สิ่งนี้เต็มไปด้วยกิเลสต่างหากล่ะ อันนี้คือเหล่าวิญญาณอยากจะบอกมาว่า มนุษย์เรามักจะทำด้วยกิเลสเพราะอะไร ถ้าคุณบอกคุณทำด้วย ครอบครัวทำเพื่ออนาคตทำเพื่อสิ่งที่ดี เมื่อคุณมีมากพอแล้ว เมื่อคุณมีในระดับหนึ่งแล้วทำไมคุณไม่หยุด คุณยังทำนั่นก็หมายถึงคุณเริ่มแล้วค่ะ เริ่มหลง หลงในรสหลงในกลิ่นหลงในเสียง หลงในความ วนเวียนว่ายตายเกิดหลงในกิเลสจุดนั้น นี่แหละค่ะ คือกรรมที่จะได้เจอก็คือคุณจะไม่สามารถหลุดพ้น คุณจะไม่สามารถ รู้ถึงจิตวิญญาณตัวเอง คุณจะ balance ชีวิตคุณไม่ได้เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะพอ ก็เหมือนกรรมตัวนี้จะดึงให้คุณนะคะ ไปติดกับจุดนี้เหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งพอคุณตั้งตัวแล้วคุณจะกลับตัวกลับใจแล้ว กรรมตัวนี้ที่เขายึดติดคุณอยู่เนี่ยแหละค่ะเขาก็จะดึงคุณกลับมาอีก สิ่งที่คุณได้มาเงินบาปที่คุณได้มาจากเส้นทางที่มีความสุข มีความสนุกสนาน มีสิ่งที่อยากมีอนาคตที่ดีแต่สิ่งนี้ถ้าคุณได้มาแล้วคุณยังไม่หยุด พลังงานตัวนี้เขาก็จะจองเวรคุณจนให้คุณนะคะไม่สามารถ balance ชีวิตจน ออกมาแล้วคุณก็ต้องกลับเข้าไปในเส้นทางนี้เหมือนเดิม คุณจะเอาธรรมะเข้าห่มคุณจะมาปฏิบัติธรรมคุณก็จะไม่สงบสุข เพราะจะมีภาพที่คุณเกี่ยวข้องผูกพันทางสายการเงินที่คุณผูกพันแล้วก็ทำจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะมีสมาธิได้ ถ้าคุณมีเงินคุณบอกคุณมีเงินเยอะ คุณเอาเงินไปล้างบาป คุณเอาเงินไปถวายบาปไม่เกิดผลค่ะ การจะล้างบาป การจะล้างบาป การจะไม่มีบาปในตัวก็คือต้องฝึกฝนด้วยจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่วัตถุภายนอก เงินเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งที่เป็นการเป็นธรรมเนียมในการที่เราถวายเงิน เราทำบุญด้วยเงิน ไม่ว่าเงินนั้นคุณจะหามาได้แบบไหน ขึ้นอยู่ที่เจตนาของคุณนะคะ คุณหามาในทางที่ไม่ดี คุณอยากล้างบาปด้วยการเอาเงินไปทำบุญแต่บุญที่คุณจะได้มานะคะ จะทำให้คุณนะคะสงบสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ ในขณะที่คุณไปทำคุณอาจจะบอกตัวเองว่าหลุดพ้นหมดทุกข์จะโชคดี นั่นคือการหลอกตัวเองนะคะ จริงๆแล้วเงิน ซื้อบาป เงินล้างบุญ เงินล้างบาปซื้อบุญไม่ได้นะคะ สิ่งนี้ไม่มีนะคะ เป็นแค่ปัจจัยสี่แค่ให้มนุษย์นะคะดำรงคือ ชีวิตเรายังต้องอยู่ยังต้องกินยังต้องใช้แต่เงินที่ได้มา ถ้าจะได้เงินที่จะไปถวายหรือทำบุญจะได้บุญจริงๆ จะต้องได้มาจากความขาวสะอาดและบริสุทธิ์จาก การกระทำของตัวคุณเองนะคะ คือเจตนาในช่วงที่คุณทำบุญนั่นแหละค่ะ ส่วนมากพลังงานที่สิ่งที่มองไม่เห็นอยากบอกกับว่ามนุษย์เราชอบทำบุญด้วยการที่มักจะทำผิดแล้วมาขอล้างบาปด้วยการที่ถวายเงินสร้างโบสถ์สร้างโน้นสร้างนี้แต่ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนเป็นการหลอกลวงจิตวิญญาณตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีความสุขแต่เป็นความสุขระยะสั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณให้วัตถุไป คุณก็จะได้วัตถุกลับมา แต่วัตถุนั้นก็ไม่ยั่งยืน ถ้าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณทำผิดจริงๆ คุณจะต้องหยุดแล้วก็ละแล้วก็เลิก แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ทำในสิ่งที่อยู่ในศีลธรรม นี่แหละค่ะ สิ่งที่เหล่าวิญญาณอยากจะบอกนะคะ อุ้ยซึ่งมีเยอะมากค่ะ แล้วถ้าเกิดสิ่งที่คุณได้มา เงินที่คุณได้มา เป็นเงินที่ได้มาด้วยอารมณ์ ความสุข ความสนุก ความสนาน เห็นคนอื่นทุกข์ก็ในเมื่อฉันทุกข์ ฉันมีความสุข ฉันจะให้คนอื่นมาเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนฉัน รับรู้เหมือนฉัน ความทุกข์แบบนี้ สิ่งนี้น่ากลัวนะคุณน่ากลัวมาก คุณจะไม่หลุดพ้นจาก สามดาบ สามดาบนั่นก็คือดาบที่ทิ่มแทง ไม่ว่าคุณจะตื่นรู้ ไม่ว่าคุณจะหลุดพ้น แต่เขาจะติดตามคุณไปทุกภพทุกชาติ เพราะแรงอาฆาตตัวนี้แรงมากๆค่ะ แรงมากๆ เพราะอะไร เพราะสิ่งที่คุณได้มา คุณตั้งใจคุณรู้แล้วล่ะค่ะว่าสิ่งนี้ไม่ดี แต่คุณยัง เจตนาที่จะทำเพื่อเหตุผลหลายๆอย่าง แต่ส่วนมากมนุษย์จะมีเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองค่ะ เหตุผลที่เข้าข้างตัวเอง หาเหตุผลยกเข้าข้างตัวเองเยอะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยสารพัดนี่คือเหตุผลของมนุษย์ในสายตาสิ่งที่มองไม่เห็นที่เขาได้เห็นได้รับรู้ ก่อนที่เขาจะเป็นวิญญาณเหล่านี้เขาก็เป็นมนุษย์มาก่อน นี่คือสารจากเหล่าวิญญาณที่อยากจะบอกแล้วก็เตือนนะคะว่าเงินบาปที่ได้มานะคะ ก่อนที่คุณจะได้มานะคะ คุณดูด้วยนะคะว่าสิ่งนี้นะคะทำให้คุณทุกข์ไหม ทำให้คุณนะคะเดือดร้อนไหม ทำให้คนอื่นทุกข์ไหมทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหมอย่าเอาความสบาย อย่าเอาความหรูหราอย่าเอาความที่เห็นแก่เอา แล้วสิ่งนี้อยู่กับคุณได้ไม่นานนะคะ ไม่มีใครยึดถือวัตถุภายนอกได้ตลอดชีวิตแล้วเวลาเราหมดลมหายใจจะเอาไปได้ด้วยนะคะ เมื่อเราหมดลมหายใจจะเอาไปได้ก็คือผลของการกระทำนะคะ ผลของการกระทำซึ่งน่ากลัวด้วยนะคะ น่ากลัวด้วยนี่คือสิ่งที่ท่านอยากบอกนะคะ โอ้โหถ้าพูดถ้าให้ท่านอธิบายตามไพ่นะคะ เยอะกว่านี้ยาวกว่านี้อีกค่ะแม่หมอไม่สามารถที่จะ บรรยายออกมาเยอะมากกว่านี้ได้ค่ะ <coughs> แล้วเรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ขึ้นมาอีกแล้ว ขอโทษนะคะไพ่แม่หมอหล่นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกจะเตือนนะคะ ท่านอยากจะบอกว่า ความคิดมนุษย์นะคะ พุ่งเร็วยิ่งกว่าสิ่งอื่นไหนใดเลย ไม่สามารถหยุดนิ่ง หยุด stop ความรักโลภโกรธหลงความอยากได้อยากมี หยุดไม่ได้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพอมีสติแล้วนะคะ รู้นะคะว่าสิ่งนั้นนำมาซึ่งทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของตัวเองให้รีบหยุดนะคะ รีบหยุดอย่าพุ่งต่อไปนะคะ แม่หมอขอขยายนิดนึง เกี่ยวอะไรกันคะ ศาสนาการเริ่มต้นไฟ โอ้โห ท่านอยากจะให้แม่หมออ่านหัวข้อนี้ให้ละเอียดแล้วก็ให้ใช้เวลานานกว่านี้ เพราะว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญมาก เมื่อกี้แม่หมอพูดตัดตอนไปนะคะ คือแม่หมอ พูดตัดตอนไป เพราะว่าถ้าแม่หมอพูดเนี่ยจะโอ้โหเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลย แม่หมอก็ขอตัดตอนไปท่านยังออกมาย้ำอีกนะคะว่าเอาให้เข้าใจ เอาให้ทุกคนเข้าใจในคำที่แม่หมอจะสื่อสารนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เหมือนไฟในใจนะคะ เหมือนไฟในใจ เพราะทุกคนเข้าใจผิด หรือทุกคนไม่ได้เข้าใจบริบทของคำว่าเงินบาปนะคะ เงินบาปนะคะที่ได้มานะคะ ขึ้นอยู่ที่เจตนาของแต่ละบุคคลในการได้มานะคะ นี่แหละค่ะ เจตนาที่ได้มานั่นก็คือ แม่หมอจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เราลำบาก เรายากลำบาก แต่เราจำเป็นที่จะต้องทำงานบางอย่างเพื่อที่จะเอามาจูนเจียตัวเอง อันนี้พอคุณได้มาแล้ว ถ้าคุณหยุดนะคะ ถ้าคุณได้มาแล้วคุณหยุด คุณพอใจแล้วคุณโอเคแล้วครอบครัวอยู่สุขสบาย แล้วคุณก็หันหน้ามาทำงานบริสุทธิ์หรือสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจดีกว่าอย่างนี้ ถือว่า สิ่งที่คุณทำยังไม่มีโทษมากเท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อทำไปแล้วรู้อุ้ยมีเยอะแล้วแต่ยังหยุดไม่ได้ยังมีความอยากได้อยากมีกิเลสหลง ทั้งที่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นการเอาเปรียบคนอื่น เป็นการที่เงินนั้นได้มาเป็นความทุกข์ของคนอื่นนะคะ เป็นความทุกข์ของคนอื่น หรือจะเป็นความสุขที่ ผิดต่อศีลธรรมอย่างนี้นะคะ ทุกข์นั้นก็จะมีผลแตกต่างกันไป แต่ถามว่าทุกข์ไหมในบั้นปลายทุกข์แน่นอนค่ะ ไฟในใจนะคะ ไฟในใจแล้วจะทำอย่างไรล่ะคะในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์มีเยอะเหลือเกิน เรายังต้องกินต้องใช้แล้วงานที่บริสุทธิ์สิ่งที่บริสุทธิ์เงินจะได้มาด้วยบริสุทธิ์น่ะ ยากเหลือเกินในยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมล่ะคะ ไพ่ท่านอยากจะบอกมานะคะ ทุกอย่างค่ะมีน้อยจงเก็บน้อย การทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความที่ไม่ไปเบียดเบียนใครนะคะ คุณจะสังเกตได้จากเงินที่คุณได้มาแล้วไปเบียดเบียนทั้งสุขและทุกข์ของ คนนั้นๆนะคะ สิ่งนั้นจะไปรวดเร็วมากค่ะ เพราะคุณไม่ได้ใช้คนเดียวค่ะ เวรกรรมหรือสิ่งหลายๆอย่างเขาดึงไปด้วยเขาดึงไปช่วยกับคุณ เขาดึงไปใช้กับคุณเพราะอะไร เพราะสิ่งนี้เขาจะเข้ามาก้าวก่ายชีวิตของคุณนั่นก็คือเวรกรรมนั่นแหละค่ะ แล้วเงินที่คุณทำมาอาจจะแม่หมอยกตัวอย่างค้าขายได้วันละเล็กๆน้อยๆแต่คุณก็สู้ทนในสิ่งที่สบายใจ สู้ทนแล้วคุณมีความสุขในด้านนี้ทำแล้วเจตนาของคุณได้ช่วยเหลือคนบ้าง ได้เก็บเล็กๆน้อยๆบ้าง เข้าใจชีวิตบ้างอย่างนี้นะคะ สิ่งนี้คุณจะมีเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ แล้วยามใดที่คุณเกิดปัญหาอะไร คุณจะมีคนเข้ามาช่วยโดยที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นท่านอยากให้สื่อสารนะคะ ไม่ว่าเราจะได้มาอะไรนะคะ สิ่งนี้เมื่อเรามายิ่งเรามีเยอะความร้อนความอยากมีมันเหมือนไม่มีคำว่าสิ้นสุดค่ะ สมมุติคุณตั้งเป้าหมายไว้ประมาณสัก100แล้วคุณได้เต็ม100จริงๆค่ะ แล้วทีนี้คุณอยากจะหยุดคุณหยุดไม่ได้ คุณก็จะวางเป้าไปอีกค่ะ เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนี่คือกิเลสที่บางอย่าง ดึงดูดให้คุณเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณตั้งเป้าหมายว่า100คุณโอเค100คุณแบ่งไปเลยค่ะ ว่าคุณจะทำในส่วนไหนทำบุญส่วนไหน แล้วค่อยๆหาเพิ่มเล็กๆน้อยๆคือไม่เบียดเบียนใครนะคะ สิ่งนี้นะคะจะมีความสุขมหาศาลแล้วคุณจะเข้าใจคำว่าพอเพียงคำว่า สิ่งที่อยู่กับคุณเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจะเย็นด้วยค่ะ สิ่งที่คุณมีจะเย็น จะไม่ร้อนจะไม่ออกไปโน่นไปนี่จะไม่มีใครเป็นโน่นเป็นนี่จะไม่มีใครมาแย่งเอาของคุณไปได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะส่วนนั้นเขาเป็นของคุณจริงๆ แล้วยิ่งอยู่ด้วยกับคุณเขาจะยิ่งเพิ่มพูนเพิกพูนให้คุณนะคะ ได้มาในทางที่บริสุทธิ์เพราะเงินเย็นค่ะ เงินเย็นกับเงินร้อนต่างกันค่ะ เงินร้อนคือเราได้มา จากกลโกงของตัวเองจากกลโกงคนอื่นร้อนมากๆค่ะ แล้วก็จะอยู่ด้วยได้ไม่นาน เงินเย็นนั่นหมายถึง คุณได้มาด้วยความบริสุทธิ์ยากลำบากขนาดไหน คุณก็อดออม เก็บออมเพื่อที่จะจุนเจือตัวเอง แล้วเงินส่วนนี้ล่ะคะจะไม่มีใครมาแย่งคุณไปแม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณอีกด้านใดด้านหนึ่งเขาก็จะมาพากจุดนี้ของคุณไม่ได้ค่ะ เพราะเงินตัวนี้คือเงินที่ได้มาจากบุญกุศลของคุณที่คุณได้กระทำค่ะ นี่แหละค่ะคือแตกต่างกันมากแล้ว ถ้าคุณได้นำเงินที่คุณได้มาจากน้ำพักน้ำแรง โดยที่บริสุทธิ์จริงๆ ไม่ผิดศีลธรรมนะคะ ไม่ผิดศีลธรรมเงินตัวนี้นะคะ เขาจะอยู่กับคุณได้นานแล้วสิ่งที่คุณไปถวายหรือทำต่อ ใครที่ได้รับสิ่งนี้จากคุณบุคคลท่านนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะมีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็จะไม่มีภัยพิบัติหรือจะไม่มีอะไรที่เป็นอาเพศค่ะ แต่ถ้าเงินที่เราได้มาแบบที่ร้อนค่ะ เราไปทำบุญเพื่อที่จะให้เราล้างบาปเนี่ยแหละค่ะ เงินตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนนะคะ ใครได้รับไปนะคะ ก็เหมือนเป็นการผูกเวรผูกกรรมมาด้วยกันค่ะ แล้วก็จะนำมาบางอย่างซึ่งร้อนค่ะ สถานที่ร้อนคนรับร้อนแล้วหลายๆอย่างค่ะ ก็จะดึงดูดคล้ายๆกันมาเพื่อที่จะให้มา ชำระอะไรบางอย่างนี่แหละค่ะ คือในหัวข้อทำนายวันนี้นะคะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้แม่หมอระบายให้ละเอียดกว่านี้ ซึ่งแม่หมอก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ แต่โอ้โหพลังแม่หมอไม่ไหวจริงๆค่ะ การที่จะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เป็นความลับหรือสิ่งที่ซับซ้อนของ การคำว่าบุญและบาป แล้วก็การคำว่าวัตถุภายนอก ใช้พลังจิตเยอะมาก ใช้อะไรเยอะมาก ซึ่งแม่หมอยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ยังมีคำว่าไม่สามารถที่จะเห็นเด่นชัด แจ้งได้เยอะกว่านี้ แม่หมอสามารถที่จะอ่านและอธิบายได้เท่าที่แม่หมอสามารถที่จะสื่อให้ได้จริงๆ แล้วขอถามใบสุดท้ายกับสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านอยากจะเตือนอะไรใน เรื่องนี้นะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินบาปเนี่ยนะคะ ท่านอยากจะเตือนอะไรใน ท้ายคลิปนี้นะคะ ต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความเมตตา อารมณ์ เจ็ดดาบโอ้โห โอ้โห ไม่ก็ ท่านอยากจะเตือนนะคะ นี่คือเหล่าวิญญาณที่เขาได้มาบอกเมื่อกี้นะคะ ท่านอยากจะเตือนว่า ห้าไม้ ความทุกข์ยากลำบากนะคะ สิ่งที่ได้มาในทางที่ไม่ดีเปราะบางเหมือนไม้ที่ใกล้จะหักนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ที่ท่านอยากจะบอกมนุษย์นะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณทำเงินที่คุณได้มานะคะ เปราะบางเหลือเกิน เปราะบางมากค่ะ คุณจะได้มาเยอะขนาดไหน แล้วเขาก็จะหักไปต่อหน้าต่อตาคุณเช่นเดียวกัน เขาก็จะโดนเอาไปต่อหน้าต่อตาคุณเช่นเดียวกัน แล้วคำว่าไม่พอก็จะเกิด โอ้โห ไม้ห้าไม้เจ็ดไม้10ไม้ แล้วสิ่งนี้จะนำมาซึ่งในอนาคตนะคะ คุณจะกลับมาลำบากอีกค่ะ จะกลับมาลำบากอีกเพราะอะไร เพราะสิ่งนี้ที่ได้มานะคะ เขาเข้ามาในชีวิตคุณชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ แล้วก็จะมีบางอย่างที่พากไป อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะเป็นผู้คนหรืออาจจะเป็นหลาย ๆ อย่างธรรมชาติหลาย ๆ อย่างค่ะ เพราะฉะนั้น จะลำบากมากค่ะ จะลำบากในบั้นปลายชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ายังมีร่างกายที่แข็งแรง ถ้ายัง ตอนนี้นะคะ ถ้ามีร่างกายที่แข็งแรง ถ้ามีสิ่งที่สมบูรณ์แบบในตัวนะคะ สติปัญญา ศีลธรรมนะคะ จงทำอะไรที่บริสุทธิ์นะคะ จงทำอะไรที่บริสุทธิ์ ไม่มีเงินซื้อบุญนะคะ ไม่มีเงินซื้อบุญ แล้วก็ไม่มีเงินที่จะ เอาไปทำอะไรเยอะๆแล้วจะได้กลับคืนมานะคะ คุณจะได้กลับมาแค่เป็นวัตถุภายนอกนะคะ แต่ จิตวิญญาณของคุณจะไม่เจริญเติบโตนะคะ เพราะเขาจะโดนสิ่งนี้บดบังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากหลุดพ้น ถ้าคุณอยากปล่อยวางจากความทุกข์ให้ได้นะคะ คุณจะต้องทำสิ่งที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะ สิ่งที่บริสุทธิ์คืออย่างไรแม่หมอ โลกสมัยนี้ปัจจุบันนี้หายากเหลือเกิน ความบริสุทธิ์ก็คืออยู่ในศีลธรรม ไม่เบียดเบียนเขาไม่เบียดเบียนเราค่ะ สิ่งไหนที่ได้มานะคะถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนใครนะคะ ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราถึงจะช้าช้าๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่สิ่งนี้จะทำให้คุณและทรัพย์สินภายนอกเจริญเติบโตกันไปทางด้านวิญญาณ ผูกติดไปด้วยกันนะคะ จะไปด้วยกันอย่างปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าเราได้มาในสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ ทรัพย์สินภายนอกนะคะ จะไปด้วยกันกับคุณแต่จะมีแต่ความทุกข์ค่ะ ความทุกข์ต่อให้คุณอยากรั้งอยากฉุด อยากครอบครองหรืออยากปกป้องให้ดีที่สุด ก็จะหายไปจากคุณค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่ เหล่าวิญญาณท่านอยากจะบอกคุณนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าได้มาในทางที่ไม่ดีครอบครัวก็จะไม่สามัคคีค่ะ จะไม่สามัคคีเลยค่ะ จะเห็นเงินนี่ตาลุกเลยค่ะพี่อยากได้ของน้อง น้องอยากได้ของพี่ พ่อแม่อยากได้ คือจะมีการอยากได้ซึ่งของกันและกัน แต่ถ้าได้มาในความบริสุทธิ์นะคะ ญาติพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็จะเกี่ยงกันที่จะอยากได้สมบัติตัวนี้ อยากจะให้เท่าๆกัน คนไหนมีความสุขก็สุขไปด้วย นี่แหละค่ะสำคัญมากๆนะคะ ในหัวข้อวันนี้ที่แม่หมอพยายามที่สุดนะคะ ที่จะตีไพ่ให้แตกที่สุดเพียงแต่ว่า เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็แม่หมอยังเข้าไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ พลังงานต้องใช้เยอะมากๆ แม่หมอก็ขอสื่อสารเพียงเท่านี้ ใครมีหัวข้ออะไรที่จะให้แม่หมอทำทางด้านนี้ก็บอกกล่าวแม่หมอได้นะคะ หัวข้อนี้แม่หมอก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แม่หมอลืมไปนิดนึง ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย ณ ที่นี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ